สงครามเย็น หนึ่งในสงครามครั้งสำคัญที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์โลก แม้ว่าสงครามเย็นจะเป็นสงครามที่เกิดจากความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมือง แต่มันก็ได้ลุกลามและแผ่ขยายจนสร้างความตรึงเครียดไปทั่วโลก โดยประเทศมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายจะไม่ทำสงครามกันโดยตรง แต่จะพยายามสร้างแสนยานุภาพทางการทหารของตนไว้ข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม และสนับสนุนให้ประเทศพันธมิตรของตนเข้าทำสงครามแทน หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสงครามตัวแทน เหตุที่เรียกสงครามเย็น เนื่องจากเป็นการต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจ โดยใช้จิตวิทยา ไม่ได้นำพาไปสู่การต่อสู้ด้วยกำลังทหารโดยตรง แต่ใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ การแทรกซึมบ่อนทำลาย การประณาม การแข่งขันกันสร้างกำลังอาวุธ และแสวงหาอิทธิพลในประเทศเล็กๆ สงครามเย็นมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งในปัญหาเยอรมนีและปัญหายุโรปตะวันออก การแผ่ขยายอิทธิพลและการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียต การพัฒนานโยบายสกัดกั้นคอมมิวนิสต์ของสหรัฐอเมริกา รวมทั้งการเสริมสร้างกลุ่มพันธมิตรของฝ่ายตะวันตกและฝ่ายตะวันออก ทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความหวาดระแวงในพฤติกรรมของกันและกัน ก่อให้เกิดความตึงเครียดและความเป็นปฏิปักษ์ต่อกันอย่างรุนแรง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครุชชอฟ ประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียตในขณะนั้น จะประกาศใช้นโยบายการอยู่ร่วมกันเพื่อสันติ โดยเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตหลีกเลี่ยงสงครามนิวเคลียร์ และหันมาดำเนินการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจ อุดมการณ์ และการเมืองอย่างสันติ แต่สงครามเย็นก็มิได้บรรเทาลง ในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนกระทั่งถึงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สงครามเย็นระหว่างกลุ่มมหาอำนาจตะวันตกและกลุ่มคอมมิวนิสต์ตะวันออกก็ยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งจะเห็นได้จากการที่ทั้งสองฝ่ายมีการเสริมกำลังอาวุธ มีการโฆษณาชวนเชื่อโจมตีซึ่งกันและกัน และพยายามใช้ยุทธวิธีต่างๆ ทำลายล้างซึ่งกันและกัน รวมทั้งใช้การก่อการร้ายตัวแทนด้วย ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช แห่งสหรัฐอเมริกา กับประธานาธิบดีมิฮาอิล กอร์บาชอฟ ของสหภาพโซเวียต ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาลดอาวุธยุทธศาสตร์ ต่อมากลางปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประเทศในยุโรปตะวันออก พันธมิตรของโซเวียต เคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตย ส่งผลให้ระบบคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกถึงกาลอวสาน ปีต่อมา กำแพงเบอร์ลิน สัญลักษณ์ของสงครามเย็นถูกทำลาย เยอรมันตะวันตกและตะวันออกรวมเป็นประเทศเดียว การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบถอนรากถอนโคลนดังกล่าว ตลอดจนการล่มสลายของสหภาพโซเวียต อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการก่อตั้งเครือรัฐเอกราช ปิดฉากสงครามเย็นอย่างสิ้นเชิงในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
สงครามเย็นมีประเทศมหาอำนาจอยู่สองประเทศคือสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต
หูหู ฉันคือประชาธิปไตย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือคอมมิวนิสต์
แล้วทั้งสองประเทศนี้ก็ทะเลาะกัน ว่าทั้งที่ก็ชนะสงครามเหมือนกันทำไมได้ของมาไม่เท่ากัน ทั้งสองประเทศนี้ก็มีอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน ก็ต้องหาพวกมาร่วมอุดมการณ์ ซึ่งในตอนนั้นเยอรมันแพ้สงคราม ทั้งสองประเทศนี้ก็แย่งเยอรมันกัน
ฉันจะเอา
ฉันก็จะเอา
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 อื ม
แล้วทั้งสองประเทศนี้จึงตัดปัญหาโดยการแบ่งเยอรมันออกเป็นสองประเทศ ซึ่งก็คือเยอรมันตะวันออกเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์อยู่กับสหภาพโซเวียต และเยอรมันตะวันตกเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอยู่กับอเมริกา ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทั้งสองประเทศก็ต้องการหาพวกมาร่วมในอุดมการณ์ แล้วอีกหนึ่งประเทศที่เรารู้จักกันดีก็คือ อืม เวียดนามนะ แล้วทางเหนือของเวียดนามมีพรมแดนติดกับสหภาพโซเวียต ก็อยากเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วคนทางใต้ก็อยากจะเป็นประชาธิปไตย ก็ทะเลาะกัน จึงแบ่งออกเป็นสองประเทศ โดยเวียดนามใต้เป็นของอเมริกา ส่วนเวียดนามเหนือจะเป็นของสหภาพโซเวียต ค่ะ อีกประเทศหนึ่งก็คือเกาหลี ซึ่งตอนนั้นเกาหลีโดนญี่ปุ่นยึดครองอยู่นานหลายปี พอญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ก็ไม่มีสิทธิ์ในการปกครองตัวเองรวมถึงอาณานิคม แล้วเกาหลีเลยได้รับอิสรภาพ เกาหลีเหนือก็อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วเกาหลีใต้ก็อยากจะเป็นประชาธิปไตย ก็เลยเกิดสงครามกันเกิดขึ้น และนี่ก็คือประเทศที่ถูกแบ่งจากสงครามเย็น ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสงครามเย็นคือมันเหมือนจะใช้จิตวิทยาเหมือนจะรบกันจริงๆแต่ไม่ได้รบกันจริงๆคือประมาณว่าสองประเทศนี้เป็นฝ่ายสนับสนุนส่วนมากจะเป็นประเทศที่ถูกแบ่งแยกออกรบกันเองซะมากกว่า ค่ะมาดูอีกอันนึงนะคะก็คือกำแพงเบอร์ลินซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของสงครามเย็น ฝั่งหนึ่งจะเป็นเยอรมันตะวันออกเป็นคอมมิวนิสต์ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเยอรมันตะวันตกซึ่งเป็นประชาธิปไตยแล้วพอสหภาพโซเวียตล่มสลายปุ๊บก็เลยมีการทำลายกำแพงเบอร์ลิน แล้วเยอรมันก็กลับมารวมตัวกันเป็นประเทศเดียวกันอีกครั้ง และนี่ก็คือการสิ้นสุดของสงครามเย็น และสหรัฐอเมริกาก็เป็นฝ่ายชนะไป
แล้วคุณล่ะ คิดว่าเราทุกคนหลุดพ้นจากสงครามเย็นแล้วหรือยัง
ก็ไม่รู้สินะ อีอี
โอ้